เฮ็ดจังได๋ล่ะเที่ยว
ฮะ
เที่ยวพี่เอาสิถ่ายแบบใด
ใช่
เชลฟี่ดีกว่าไหม จะได้หลายคนมา
เออ
อ่าขอสักรูปก่อน
ระวังเด้อมันไม่ใช่ก้อนหินจริงๆ
ไม่ใช่ก้อนหินจริง นั่งลงเลย
มันมันไม่ใช่ก้อนหินจริง ๆ นะคะ ทุกคน
ต้องนั่งลงนิดนึงอ่ะ
เห็นป้ายข้างบนก็เห็นหมดเลย
พาถ่ายรูปแหม นึกออกไหมวันนั้น วันนั้น
เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า
ใครจะได้
แล้วเยี่ยวจะแตก
ใครจะได้ใครจะได้ถ่ายรูป
หาพี่ตู้เข้ามา
ได้จากรูปแล้วล่ะ
สามรูปชี้รูป
เห็นท่าถ่ายรูปนะ
ไปดูนี่ไป
ไปแล้ว
โอ้เจ็บตูด
เราก็มา
เอาสิ เอาสิรอบสิน้องแก้วเริ่มเลยศาลศาลเจ้าพ่อ
ฮะ ก็สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านค่ะมาสักการะนะคะ บริเวณศาลเจ้าพ่อบึงเถากงมาค่ะทุกคน
มาแล้ว
ก็จะพาทุกท่านมาชมนะคะสวยงามมาก
มันหนาว
ๆ เลยจ้า
ป้าดสวยมากเลย
สวยมากเลย วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ เราก็จะมากับเพื่อนๆค่ะเออนะ
มามาใช่ไหนไป
อุ๊ยอากาศดีดีลมเย็น ลมลมมาก ลมลมค่ะทุกคน ลมลมมาก สวยมากค่ะทุกคนสวยสวยนะคะ
เอาไปเที่ยวกันไป
สวยมาก
เที่ยวไป
ว่าต้องยืนแย่งกันสิกับก้นน้ำอ่ะ อ่ะอันนี้นี่นี่
เอาไปดูป้าสวยน่ารักเนี่ย
อยากได้ลูกใหญ่
ได้ได้ไปสิไปสิ
ๆกล่องคุณนั่นแหละต้องที่โซ่
เอามามามาพี่ตุ๋ยมาพี่ตุ๋ยค่ะหันมาทางนี้หน่อย อ่ะเคหนึ่งภาพ
เจ้าของผู้ใด
สองภาพไม่เป็นไร เคไหมคะอ้าวสาม
คอยฟันจะสองสะ
เคไหม อ่ะสี่
ฟังพี่ตุ้ยปะ
เริ่มจาก
เออ นี่สวย
อ่า
นี่สวย
ไม่ใช่คมผมผม
มามาสิทายให้ตั้งกล่องมา
ไม่ได้ผมจับ
ไม่ไม่
มามา
เฉย
เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไปจับจับจับคนละอันละอันทายให้
ๆอ่ะอ่ะอ่ะเออเออโอเค โอเค
เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมค่ะ นี่คือโคมไฟใหญ่นะคะ
นกจะพูดไป
สวยค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ
อะไรก่อน
เอาหันหน้ามาแต่แม่ผู้ละคนไปเห็นหน้า
เอาคือว่าตามอัธยาศัย
ดิงกระลิงดิง อันนี้แบบว่าไม่ตั้งใจ
บอกดักบอกก้นให้กันเป็นบอกเอา
ไม่ตั้งใจ
เอาไปไปไป
วันนี้เราก็มีศาลบึงเราก็มาที่บริเวณศาลบึงเขากองมากันค่ะ
ตามสุดสินไง
เอาป้ายนี้ด้วยเพราะมันเห็นเนี่ย
นี่
เอาแกล้งเอาแกล้งเอาใส่
คอยคอยขึ้นไปไหม
เอาใส่กล้อง
เอาแก้งเอาแก้งเอากล้องตรงนั้นว่าเย็น
สวยมากเลยจ้า
เราเราเรานั่งคนละ.